สวัสดีค่ะพ่อเคนค่ะ
สวัสดีครับพ่อเคนครับสวัสดีครับ
อ่าหวัดดีครับอืม
ค่ะมาตามแนวทางกับพ่อเคนอีกคือเก่าค่ะ
เออ
ในงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่ค่ะ
ครับ ครับ
เออ
ต่อวิกต่องวดได้เนาะบ่าวทองพูน
ครับ มามาเจิมร้านใหม่คุณพ่อเนาะร้าน
เออ เออ
ค่ะ
ตัดผม
<laughs>
คุณพ่อเพิ่น มีร้านตัดผมแล้ว
เปิดร้านใหม่เนาะค่ะ
เออเออ
เปิดร้านตัดผมค่ะ
ครับ
ค่ะ เป็นจังไดคุณพ่อเว้าสู่ฟังแหน่
โย
ต่อวิกต่องวดนี่
ลงไป อัน อยู่อยู่พูนอยู่เถียงพูน เอ่อไปเบิดทุกคนนั่นล่ะทั้งยายทั้งอัน อ่าลูกอีแป๊กนั่นล่ะไปนำกัน
ค่ะ
แต่นอนเถียงคนละหลังนอนถ้ามีแห้งอ่ะนะ
ค่ะ
ว่าเด้เพิ่นเพิ่นบ่หลับเพิ่นหลับหรอกเพิ่นเพิ่นไปหลัง ว่าเด้ก็ผู้นี้เพิ่นสิเอิ้นมากินข้าวบาดนี้ ผู้นี้เพิ่นไปปลุกปลุกมันก็ฝันแล้วพอดี ก็ยังงงอยู่ ว่าโอ้ยโอ้ยโอ้ยคือ มาฝันคักฝันแน่แต่บาดนี้ ฝันหยังอีกเพิ่นว่า จึงเว้นก็สิฝันจักแล้วมันฝันว่า
อืม
โอ้ยจะฝันคัก ว่า ฝันจังไรล่ะผมก็ซอบาดนี้ ฝันว่าควายน้อยอะส้นกัน ควายน่ะบ่ใหญ่ได้เพียงเอวนี่
อืมค่ะ
ควาย ส้นกันนั่นเอา เอาข้อตู้กันเลยส้นเสียกันปุ๊บปัดปุ๊บปัดอยู่ บาดนี้อ่าเฒ่าเดินยืนเบิ่ง ยืนเบิ่งก็ได้ย่างไปเบิ่งว่า มันนี่หยังควายน้อยส้นกันก็ได้ย่างไปเบิ่งนำพระเจ้า
ค่ะ
เออ โอ้ยโอ้ยเพิ่นว่าผู้เพิ่นยืนเบิ่งอัน มีแท้ละเพิ่นว่าบาดนี้เพิ่นว่า มีหยังล่ะมีหาเพิ่นว่า
อืม
เออผู้เพิ่นยืนเบิ่งอะ
ค่ะ
มีหาว่าซั่น หาหยังหาสี่สี่สิว่า ว่าสิ
ห้าสี่สี่
เออหาสี่สี่สิว่า
โอ้
โอ้ยมันฝันคักอยู่ฝันจึงเว้นเนาะ จนเขาจัดจะบอกเอ่อลูกซื้อให้บ่โอนซื้อทั้งโทรศัพท์มาว่า
อืม
อืม
ห้าสี่สี่ฝันสั้นๆซ้ำนี่คุณพ่อ
ลองมานะหาหน่อยฮะ
สั่นฝันสั้นๆซ้ำนี่เลยบ่คุณพ่อ
ฝันคักยังว่าเขาจึงเว้นยังว่า
เพิ่นว่าจั่งใดต่อบัดนี้คุณพ่อว่าห้าสี่สี่แล้ว
ก็พอดียายยายก็ผูกปับเลยนะ
โอ
อืม้
เออ
บ่
พอตะได้
ใครอยู่มันจบแล้วเออ
อยแต่บอกเลข
พอตะได้ได้ตัวเลขแล้วก็ตื่นเลย
เออเพิ่นผูกเลย
เออ
โอ
ห้าสี่สี่บ่ต้องตี
้
ไปเชิญไปเชิญไปลูกลูกไปหากินเขา
ยาก โอ้
ไปกินเฮียนเพิ่นละเพิ่นว่า
ครับ
โอ้ยยังงงอยู่ว่านี่
ห้าสี่สี่
อ่าบ่ทันจังไดไปมากับเฒ่าอันอ่ายืนเบิ่งควาย ควายเจ้าหรือควายไผก็บ่ได้โซ่เรา
อืม
อ่า
เมื่อก่อน
เพิ่นผูกก่อน
โอ้
แต่ว่าหัว
แขนๆเลยเนาะ
ฝันเห็น
โอ้ยฟันคักฮะ
ควายน้อยบ่คุณพ่อ
ควายเพียงแอวนี่
ควายน้อยสองตัวส้นกัน
ควายน้อยเออ พอกันพอดี
มีผู้เฒ่าคนหนึ่งยืนเบิ่งพร้อม
ยืนเบิ่งว่านะ
โอ้
ยืนเบิ่งแล้วเพิ่นก็เลยเอิ้นพ่อไปเบิ่งบ่คะ
เพิ่นว่า บ่เพิ่นจมผู้เดียวเพิ่น ย่างไปย่างไปว่าสิถามว่าควายเจ้าหรือควายไผนะ
อืมครับ
ค่ะ
ยังบ่ได้ถามเล่าว่าโอ้ยมีแท้มีแท้ว่าซั่น ก็เลยถามเพิ่นว่ามีหยังล่ะมีห้าเพิ่นว่าห้าอิหยังล่ะห้าสี่สี่จังซี่เพิ่นว่า
โอ
อ่าสี่สี่
้
เพิ่นก็บอกตัวโตมันเลยล่ะ
บอกตรงๆเลยสามโตแคนๆเลย
เออ ห้าสี่สี่เลย
อืม
ถามเราสิเรา
ครับ
ผู้เราปลูกว่า
อืม
โอ้ยโอ้ยว่าของงงคือกันนะ
เอาได้ฮู้ฮู้
บ้วยแต่บอก
ฮะ
เลขแล้วก็ปลุกกันเลย
เพิ่นก็ปลุกปลุกเอิ้นมากินข้าว
อืม
อ่า
คุณคุณยายเพิ่นว่า
ยัง ยังตั้งหลักบ่ทันได้อยู่เด้เพิ่นปลุกอ่ะ
ค่ะ
อ่ามา
อืม
มันคักยังวะนี่ล่ะ
ฝันคักว่าซั่น
บ่ต้องตียากเนาะคุณพ่อเนาะ
หมอบ่ได้ตี
ห้าสี่สี่เลย
เออ
อาจจะตีกับควายสองตัวซ้อนกันกับสี่สี่อยู่แล้ว
อืม
ก็สี่สี่
ค่ะแต่ว่าสิมีผู้เฒ่าเนาะคุณพ่อ
เออ
เออ
สิมีผู้เฒ่าถ้าท่านผู้ชมเพิ่นสิตี
คือสิเอาเก่าคือสิเอาเก่าใส่บ่
เอาเก่าสี่สี่กับห้าสี่สี่บ่คุณพ่อ
เออเออ
เอาสองขุมเนาะ
สองหลุม
เออกันไว้กัน
ค่ะ
<laughs> เออบ่ได้เอาหลายดอก
ไว้ ครับ
ค่ะเก้าสี่สี่กับห้าสี่สี่เนาะคุณพ่อให้มา
บาดนี้เอาเอาเอาขึ้นในเด้อแต้มหนึ่ง
ตัวไหนคุณพ่อ
ห้าห้า
ห้าห้า
เออ
ห้าห้านำอืม
เออแต้มหนึ่ง
คุณพ่อว่าให้ติด ให้ติดห้าห้าไว้นำ
เออ
กันไว้คุณพ่อว่า
แต้มเดียวละเออ
อืม ค่ะ เป็นแนวทางของพ่อเคนค่ะ
นั่นละ ก็ เออก็เท่านี้ล่ะ
ในงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่ค่ะ
อ่า
ครับ
คุณพ่อฝันนี่ฝันอยู่เถียงนาแม่นบ่คะ
เถียงนาอยู่สา
โอ
เถียงหน้าอยู่กลางไห้กลางห้น้าเพิ่นพุ่น
เออ
คุณพ่อนอนอยู่เถียงนาป่าเขาเนาะค่ะ
เออ
ครับ
เออ
มองทีว่าเจ้าที่นี่มาบอกเลขดูๆเนาะ
เออ
ค่ะ
มาเงือดไหลยังวะ
คุณพ่อคิดว่าคนที่มาบอกนี่แม่นเจ้าที่บ่
ก็สิแม่นตัวเพิ่นก็สิปรากฏตัวเนาะ
คิดว่าเจ้าที่แม่นบ่คุณพ่อ
เออ
ครับ
อืม
ก็นอนอยู่มาจังซั่นเพิ่นก็สิสิโตนบ่ว่า
ค่ะ
เห็นบ่หั่นนั่นฝันนั่นอ่าเว้าให้พวกมันฟังหั่นนางป้านุ่มสะสะอยู่แต่ว่าบ่อยากแก้เด้อบนว่า
อืม
แก้โลดแก้โลดมันฝันเพ้อแน่ไรล่ะวะเพ้อเจ้าก็แก้เลย
ฝันโค้งสุดท้ายบ่คะคุณพ่อ
โค้งสุดท้ายเออ
อืม มานำหาคุณพ่อ
มา
คุณพ่อบ่อยู่เรือนเนาะค่ะบ่พ้อกันจักเทื่อเพราะคุณพ่อนี่ไปเฮ็ดแต่เวียกค่ะ
เออ โอ้ ก็ยังว่า
ก็เลยบ่ได้โค้งสุดท้าย
ผู้คนผู้ยากเนาะ
อืม
เอาบัดนี้ล่ะ
แสดงว่าโค้งสุดท้ายนี่เลขเข้าแม่นบ่คุณพ่อ
เขาแล้วเนาะ
อืม คุณพ่อให้ตัวใดโค้งสุดท้าย
อ่า โค้งสุดท้ายให้ห้าศูนย์ศูนย์
อ
อืมืห้าศูนย์ศูนย์เขาจังๆศูนย์ศูนย์
ม
เออไผสิคิดว่ามันจะออกศูนย์ศูนย์ไผซื้อจักคน
เออ
อืม
เป็นเลขที่แบบว่าเหนือคานคาดหมายอยู่เนาะคุณพ่อเนาะ
<laughs> เออ เออเขาจนหัวขวนนะคน
ศูนย์ศูนย์
อืม
บ้านนี้พ่อไอ้ไม้ก็หัวขวนมันบ่มีศูนย์ไปซื้อหยังเพิ่นว่า
อืม
อืม
ศูนย์ก็มาทั้งสองเลย
เออ
ศูนย์ศูนย์
ค่ะ
แต่ว่ากระยานบอกเราก็ซื้อกันก็จักสิบบาทว่า
ครับ
ค่ะ ก็เลยได้สิบบาท
ได้สิบบาท
อืมค่ะ
เป็นเลขที่เหนือความคาดหมายเนาะเพราะว่าศูนย์ศูนย์นี่
เออ
ยากอีหลีเนาะคุณพ่อเนาะยากอีหลี
มันมันบ่มันก็บ่ค่อย
ค่ะ
อืมมัน
ออกเนาะ
เป็นเลขที่บ่ค่อย
บ่ค่อยออกอีหลี
เออ
ออกค่ะ แต่ว่าโดนๆสิออกเทื่อเนาะ
ครับ ที่จำได้ก็โดนแล้ว
บ้านก็บอกยาย
ครับ
ยายเพิ่นก็ตักอยู่ศูนย์เพิ่นเพิ่นบ่เอาล่างนำติเอาแต่บน
อืมเอาแต่บน
ค่ะเพราะว่าห้าศูนย์ศูนย์นี่คุณยายกับฝันคือกัน
เออ
อืม
บ่
ฝันว่าเขาบอกแมนค่ะ
น่ะ
เลขคุณยายกับเขาค่ะ
เออ
แต่ว่าผู้อันบ่มีผู้ใดมัก
ค่ะ แต่ว่ารอบนี้มาตามคุณยายบ่ทันฝันค่ะท่านผู้ชม
เออ
ครับ
ก็เลยบ่ได้ความฝันเพิ่นไปเนาะรอให้
เออ
ครับ
เพิ่นฝันก่อนก็ได้
ครับ
แต่ความฝันของพ่อเคนเนาะค่ะเพ
เออ
ครับ
เออ
อพ่อเคนฝันแล้วเพิ่นว่า
ฝันจังแฮง
ต่อวิกต่องวดค่ะห้าสี่สี่เนาะค่ะ
ผีผู้เฒ่าฮ้องบอกเลย
เออ หา
ค่ะ
อ่ะ
หาที่สี่
อ่าซีซี
แล้วก็
กันไว้
หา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 ไปก็ได้
ห้าห้า
เอาห้าห้าเนาะ
เอาเป๋าเป๋าไปสามตัวไปเลยอ่ะ
เอาห้าห้าเนาะ ห้าซีซีกับห้าห้าเรื่องผู้ใดมักเป๋าสามตัวก็ห้าห้าห้าเออ
เออ ห้าห้าเออสามตัวไปเลย
อืม
เบิ่นไปเลย
ครับ
แล้วก็ติดไว้คุ้มหนึ่งก็คือเก้าสี่สี่เนาะ
อืมเก้าซีซี
เออก็เอาสี่
ค่ะ
เก้าห้าห้าเนาะกัน
ค่ะ
เออ
ไว้อ่ะ
ท่านผู้ชมไปตัดเลนเอาค่ะแต่ว่าเน้นๆที่เพิ่นบอกมาที่ผีผู้เฒ่าบอกเจ้าที่นี่ผีเจ้าที่บอกนี่ก็คือ
ลองเบิ่ง เดี๋ยว คิดว่าเนี่ย
ห้าสี่สี่เนาะคุณพ่อ
เออแต่สิแม่นเพิ่นน่ะ
ครับ
ค่ะ
พอไปนอนหมองหันย่ำได้ฝันเห็นแต่ผู้เฒ่าเนาะคุณพ่อเนาะ
เออ
ค่ะ ค่ะ เป็นแนวทางของพ่อเคนค่ะ ในงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่ค่ะ
อ้าว
ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านเนาะค่ะ
เออ เออ
มีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่กับคุณพ่อสุผู้สุคนค่ะ
ครับคุณพ่อฝันเมื่อใดนี่
ไปมานี่ยังวะ
เมื่อวานออกพรรษา
อ่า
อืม
มือออกพรรษาพอดี
มือออกพรรษาพอดีเลยเนาะอ่ะ
อืม
ค่ะบ่แน่ค่ะ
อาจจะ
ออกพรรษาเพิ่นบ่จำศีลแล้วค่ะ
อืม อืมเพิ่นออกมา
เออเออ
เพิ่นออกมาแล้วเนาะค่ะ
แล้วเพิ่นออกมาแล้ว
เออ
มาแล้ว
อาจสิมาให้โชคใหญ่ก็ได้
เพิ่นให้
ครับ
เพิ่นปล่อย
เนาะคุณพ่อ
ครับ
ให้ก็บ่ฮู้เนาะ
พอดีเมื่อวานมือออกพรรษาพอดีเพิ่น
ค่ะ ค่ะ
ก็เบิ่งลองเบิ่ง
อาจจะมาหาครับ
ค่ะมื้อนี้มาตามคุณพ่อมื้อนี้
อ่า
วันที่เท่าไหร่บ้านต้องคุณ
วันที่สิบแปดครับ
วันที่สิบแปดเนาะค่ะ
สิบแปดครับ
วันที่
เมื่อวานวันที่
สิบแปด
สิบแปด
สิบเจ็ดออกพรรษาพอดี
ค่ะคุณพ่อฝันกลางเว้นเลยแม่นบ่
เออ ยังเว้น
อืม
จะจะเลย
อ่า
ค่ะ ค่ะนี่ล่ะท่านผู้ชม
ฝัน อ่าก็มาแล้วก็มากินข้าวเที่ยงอยู่เพีย
ค่ะ
ครับ
เมื่อวาน
ลองเบิ่งกับคุณพ่อเนาะค่ะ
ลองเบิ่งเออ
ครับ
ค่ะ เพราะว่างวดว่างหันเลขคุณพ่อเพิ่นเข้าค่ะโค้งสุดท้ายเนาะค่ะ
อืม อืม
แต่ว่าแอดมาตามคุณพ่อแต่บ่พ้อกันเนาะค่ะบ่เจอกันเพราะว่าเวียกหลายคุณพ่อมีงานหลายเนาะค่ะบ่เจอกันก็เลยก็เลยพลาดเนาะค่ะพลาดโค้งสุดท้ายไปค่ะ
เออ อืม
แล้วงวดนี้ขอให้มาขอให้ปังอีกเนาะคุณพ่อเนาะ
เออขอให้เขาคือเขาล่ะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณพ่อเคนได้หลายค่ะบ่เพียงแนวทางขอบคุณค่ะ
เออ อ่า
ขอบคุณครับ
ค่ะก็มาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของพ่อเคนค่ะ ในงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่ค่ะพ่อเคนนี่ฝันสั้นๆฝันบ่ยาวเพิ่นว่าก่อนที่เพิ่นสิฝันนี่เพิ่นไปนอนนาเพิ่นว่ามื้อวันที่สิบเจ็ดเนาะค่ะมื้อออกพรรษาพอดี ไปนอนนากับเมียเพิ่นเพิ่นว่าค่ะ นอนก็นอนกลางเว้นเพิ่นว่าอยู่เถียงนาละนอนคนละเถียง หลังจากนั้นก็ฝันเลยเพิ่นว่าฝันกลางเว้นเพิ่นว่าฝันเห็นงัวน้อยสองโตวส้นกันเพิ่นว่างัวน้อยประมาณเพียงเอิกนี่เพิ่นว่าค่ะสองโตโตก็โตซ้ำกันโตก็งามพร้อมเพิ่นว่าค่ะส้นกันหัว ตำกันเพิ่นว่าตำไปตำมาเพิ่นว่าแล้วมีผู้เฒ่าผู้ชายผู้หนึ่งยืนเบิ่งเพิ่นว่าค่ะ ผู้เฒ่าผู้ชายนี่ก็เลยเว้าขึ้นเนาะค่ะ มาแท้เพิ่นว่า มาแท้เพิ่นว่าพ่อเคนได้ยินก็เลยเข้าไปถามว่า อีหยังล่ะมา ผู้เฒ่าผู้นั้นก็เลยตอบว่าหามาแท้เพิ่นว่า งวดนี่หามาแท้ แล้วเพิ่นก็เว้าว่า อีหยังล่ะหามาแท้พ่อเคนถามเนาะค่ะผู้เฒ่าก็เลยว่า ห้าสี่สี่ ผู้เฒ่าผู้นั้นตอบพ่อเคนว่าห้าสี่สี่มาแท้เพิ่นว่าหลังจากบอกเลขแล้วเท่านั้น ภรรยาเนาะค่ะของพ่อเคน ปลุกพ่อเคนพอดีเพิ่นว่าไปปลุกได้จังหวะแห้งเพิ่นว่าค่ะปลุกตอนที่พ่อเคนฝันเขาบอกเลขแล้วเพิ่นว่าค่ะเขาบอกว่าห้าสี่สี่พอเว้าจบ ภรรยาเพิ่นก็ปลุกพ่อเคนก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาทันทีเลยเพิ่นว่าตื่นขึ้นมายังบ่ง่วงบ่เงี่ยงถามหางัวเพิ่นว่าว่าแต่แม่นอีหลีเพิ่นว่าว่าแต่บ่ได้ฝันว่าซั่น ฝันคักฝันแน่แห้งเพิ่นว่าฝันในกลางเว้นนั่นล่ะเพิ่นว่าค่ะ ฝันมื้อออกพรรษาพอดีเพิ่นว่าพ่อเคนก็เลยว่า อาจจะเป็นผีเจ้าที่เนาะค่ะผีไฮ่ผีนาเพิ่นออกพรรษาแล้วเนาะค่ะบ่จำศีลแล้ว ออกมาใหม่ๆสดๆมาบอกเลขเลยเพิ่นว่าค่ะห้าสี่สี่วงกลมให้เน้นเพิ่นว่าค่ะ เลขผีผู้เฒ่าฮ้องบอกเนาะค่ะสามโตว ส่วนเก้าสี่สี่เลขสามตัวอีกขุมหนึ่งเนาะค่ะคุณพ่อเพิ่นให้เป็นโตกันหรือว่าตีจากฝันนี่ล่ะค่ะเพิ่นว่าเอาเก่าใส่น้ำเนาะค่ะเพราะว่า มีผู้เฒ่าผู้หนึ่งเนาะค่ะยืนเบิงงัวส้นกันอยู่หันแล้วก็ฮ้องบอกเลขเพิ่นก็เลยให้จับเก่าใส่น้ำเป็นเก้าสี่สี่เนาะค่ะ เลขสามตัวโตกันเพิ่นว่าค่ะหรืออีกขุมหนึ่งเนาะค่ะก็คือห้าห้าห้าคุณพ่อมักตัวนี้เพิ่นว่าให้เป็นโตกันเพิ่นว่าค่ะแล้วก็อีกขุมหนึ่งเพิ่นให้มาก็คือเก้าห้าห้าเนาะค่ะเป็นโตกันคือกันเนาะค่ะเพิ่นให้มาเป็นแนวทางของพ่อเคนค่ะในงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่ค่ะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่กับคุณพ่อสุขูสุคนค่ะแต่ก็อย่าลืมตัดกับหมุนนำเด้อค่ะกันไว้ค่ะถ้าคลิปนี้ท่านผู้ชมชื่นชอบหรือว่าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับสาวหนิงพารวยนำในเด้อค่ะคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ขอบคุณค่ะ